ผมโดนอีกแล้ว เมื่อเช้าตื่นขึ้นมา Facebook ผมถูกล็อก แต่เป็นการล็อกที่แปลกนะ ไม่ใช่ Facebook ล็อกผมนะ Facebook เขาล็อกเพื่อป้องกันผม เขาบอกมีคนเข้ามาแฮ็ก Facebook Page ของผม ไอ โอ ครับ ดี อี ครับ ผมไม่เป็นพิษเป็นภัยให้กับรัฐบาลเลยครับ ไม่ต้องเข้ามาแฮ็ก Facebook Page ผมหรอกครับ นะครับ ผมพยายามพูดความจริง อะไรที่รัฐบาลทำดี ผมก็ทำดีนะครับ อะไรที่ผมเห็นว่ามันปรับปรุงได้ ผมก็ตีออกไปนะ ก็เหมือนกับที่เคยบอกไว้เลย มีคนเตือนผมไว้แล้ว ว่าระวังให้ดี ก็รอบแรกก็มาจริงเลยนะครับ Facebook เมื่อเช้าก็ล็อกนะครับ แต่ก็ให้รัฐบาลเข้าใจนะครับ Facebook เขาดูแลคนที่พูดจริงครับนะปิดมันไม่ได้หรอกครับนะครับ แล้วสุดท้ายแล้วผมก็กู้นะครับ Facebook ผมกลับมาได้ ก็ตอนนี้ก็ได้มาคุยกันทุกคนนะครับ คือรัฐมนตรี ดี อี นะครับ ผมก็รู้จักน้องชายของท่านดีนะ ผมก็เชื่อว่าท่านเป็นคนที่ดีนะครับ ผมว่าหลายๆอย่างเนี่ย ปล่อยให้คนไทยเขาระบายเหอะ ปล่อยให้ความจริงมันออกมาเหอะครับ เพราะว่าตอนนี้คนไทยต้องการมากที่สุดคือ the truth the truth แล้วภาษาอังกฤษเนี่ยเขามีคำหนึ่งนะครับ ที่อยากให้ท่านรัฐมนตรี ท่านนายกรัฐบาลทุกคนจำไว้นะครับ เขามีคำพูดว่า the truth will set you free
แค่แค่เราเอาไปหักแบบ
พูดความจริงจะทำให้ทุกอย่างเนี่ยสบายไปหมดนะครับ งั้นการที่มาพยายามที่จะบล็อกคนนู้นคนนี้แฮ็กคนนู้นคนนี้เนี่ย
อ๋อ
ไม่มีประโยชน์หรอกครับ เพราะ Facebook เขาไม่สนใจรัฐบาลหรอก
ฮัลโหล
นะครับ เขาสนใจ
โทรศัพท์ที่ไหน
ให้คน
ฮัลโหล
แชร์ข้อมูลกัน
ฮัลโหล
ผมไม่เถียงถ้าเป็น fake news ถ้าเป็นสิ่งที่มัน
ได้ค่ะ
เกินไป ก็มีกฎหมายครับที่จะดูแลสิ่งพวกนี้ แต่การที่จะส่ง ไอ โอ เข้ามาแฮ็ก Facebook ของผมเนี่ยไม่ประโยชน์หรอก ผมไม่ได้ดังขนาดนั้นครับ อย่าเข้าใจผิดเลยนะ ผมไม่ใช่ณวัฒน์ผมไม่ใช่มดดำ ผมไม่ใช่หนุ่มกรรชัย ผมไม่ใช่สรยุทธ์ ผมเป็นคนตัวเล็กๆคนหนึ่งอะนะครับ ที่ก็ไม่ได้ทำเงินจาก Facebook ไม่ได้ทำเงินจากโซเชียลมีเดียหลายคนก็ถามผมนะทำไมคุณทอมไม่ทำ YouTube Page ของตัวเอง จะได้รับตังค์มา เพราะผมไม่ทำ เพราะเมื่อไหร่ผมทำโซเชียลมีเดียเพื่อผลประโยชน์ของตัวเองเนี่ย มันก็เป็นสิ่งที่ผมก็จะพูดความจริงไม่ได้นะครับงั้นให้รัฐบาลสบายใจได้นะ พอเหอะนะ Facebook อันหนึ่งผมก็เคยโดนปิดไปแล้วนะตอนต้องมาเริ่ม Facebook ใหม่ มีอะไรติดต่อกันมาได้ครับ ผู้ใหญ่ในรัฐบาลก็รู้จักผมหลายคนนะ งั้นอย่าให้ผมโดนอย่างนี้เลยดีกว่านะ โอเค อีกอย่างที่ผมอยากพูดนะครับวันนี้ คือเมื่อเช้าผมได้ฟังน้องเคนใช่ไหมปุ้ยเคนใช่ไหม The Standard อะ
ค่ะ
เคนนะป่ะ
แค่
เออผมไม่รู้จักน้องคนนี้นะเก่งมาก เออเคนนี่เก่งนะ ไม่รู้จักส่วนตัวนะแต่ขอชม ตั้งแต่ผมฟัง ผู้ประกาศข่าวหรือผู้ให้ข้อมูลนะเคนนี่ใช้ได้เลย เขาก็มาเล่าให้ฟังว่าเมื่อวานเนี่ยเขาถูกเรียกนะครับไปประชุมกับ หัวหน้าใหญ่ของอะไรคปสใช่ไหม เขาเรียกว่าอะไรวะที่คุมโรคอยู่เนี่ย
สบค
สปคใช่ไหมครับ ถ้าผมเข้าใจถูกนะเพื่อจะนัดนักข่าวทุกคนไปปรับความเข้าใจกัน ไม่ได้ปรับทัศนคตินะแต่ปรับความเข้าใจกันเพื่อจะอธิบายเรื่องล็อกดาวน์ ผมชอบที่เคนเขาสรุปบ้างเลยครับ basically ก็คือว่า นัดนักข่าวไปทุกคนเพื่อชี้แจงความชัดเจน แต่สุดท้ายแล้วไม่ชัดเจนทุกอย่าง นอกจากว่า ให้ร้านทุกร้านปิดสองทุ่มให้คนอยู่ในบ้านสามทุ่ม ก็คำที่เคนเขาวิเคราะห์นะก็เข้าใจเลยที่เคนเขาพูดเนี่ยว่า นัดสื่อเข้าไป เพื่อจะขอความช่วยเหลือให้สื่อชัดเจน แต่คนที่แถลงเนี่ยไม่ชัดเจนให้สื่อสักอย่าง เคนเขาพูดดีอย่างนะ The Standard เนี่ยเขาบอกว่าเขาไม่เข้าใจ ว่าทำไมรัฐบาลเนี่ยมีแต่การสั่ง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  สั่ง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  เหมือนกับประชาชนไทยเป็นขี้ข้า นะครับสั่งได้อย่างเดียว ทำอะไรไม่เป็นก็สั่งทำอะไรไม่เป็นก็สั่ง สั่งให้ไปไหนไม่ได้สั่งให้ปิดสั่งให้อยู่บ้านสั่งให้นู่น เคนก็พูดออกมาว่าความรู้สึกของเขาก็คือว่า รัฐบาลเนี้ย เก่งในการสั่ง แต่ไม่เก่งในการแก้ปัญหา แต่สำคัญที่สุดคืออะไรเก่งในการสั่ง แต่ไม่มีนโยบายอะไรที่ตามมาเลยอันนี้ผมเห็นด้วยกับน้องเคนอย่างสูงนะ ประทับใจที่เขาวิเคราะห์อย่างนี้ได้ คือพอทำอะไรไม่เป็นเนี่ยก็สั่ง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  โดยที่ไม่มีไอเดียเลยว่าการสั่งอันเนี้ยมันจะช่วย ให้สถานการณ์มันดีขึ้นได้ยังไง อาทิ อยู่ดีก็สั่งบอกว่า ห้ามให้สายการบินสักสายหนึ่งเลยบินไปไหนมาไหนเลย แต่คิดจะเยียวยาให้กับสายการบินสักสายการบินหนึ่งไหม ไม่ ลองเทอมมันคืออะไรครับ เดี๋ยววันหนึ่งรัฐบาล บอกว่าโควิดดีแล้ว เดี๋ยวมันจะไม่เหลือสายการบินสักสายหนึ่งเลยนะ เดี๋ยวไทยแอร์เอเชียก็จะเจ๊ง เดี๋ยวไทยเวียดเจ็ตก็จะเจ๊ง คือคุณสั่งแล้วเนี่ย ผมก็เห็นด้วยกับน้องเคนนะ ว่าคุณต้องมีมาตรการตามมาสิ ไม่ใช่ดีแต่สั่ง ก็ นึกกลับไปไม่ได้ว่าแน่นอนเขาต้องดีแต่สั่งเพราะเขาคือทหาร เพราะต้องเข้าใจนะครับการเป็นทหารเนี่ยเวลานายพลสั่งลูกน้องให้ ไปเช็ดรถเนี่ยไปเช็ดขี้เนี่ย นะครับไปยิงคนตายเนี่ยไปทำร้ายประชาชนเนี่ย เขามีความหวังว่าทหารพวกนี้จะฟังไม่ต้องถามคำถามอะไรเลย แล้วคำตอบของทหารคืออะไร มึงต้องฟังกู กูสั่งไปแล้ว ผิดถูกยังไง บอกให้มึงต้องวิ่งไปบนเขาเนี้ย นะ โดยที่รู้ว่ามึงต้องไปตายแน่นะ มีปืนกลรออยู่นะ มึงก็ต้องไป เพราะกูสั่งมึงแล้ว แต่เขาลืมไปอย่างว่าประชาชนไม่ใช่ทหาร ประชาชนต้องทำมาหากิน เราไม่ได้รับเงินจากรัฐบาล เรารับเงินจากมือสองมือเรา มันสมองเรา การกระทำงานของเรา แต่พอสั่งอย่างเดียวแล้วไม่มีอะไรตามมาเลยเนี่ย แล้วสำคัญกว่านั้นนะ ที่มันอดติไม่ได้นะ สั่งแล้วยังสั่งไม่ชัดเจนอีก ลองวาดภาพดูครับ ถ้าเราไปรบกับอีกประเทศหนึ่งนะ แล้วทหารสั่ง ให้พวกลูกน้อง ไปยึดหาดอย่างเงี้ยแต่ยังไม่ชัดเจนเราจะไปยึดหาดอะไรอ่ะ หรือจะไปยังไง จะเอาเรือไปจะเอาเครื่องบินไป จะเอากระสุนไปกี่ ลูกจะเอาปืนไปกี่กระบอก ตายห่ากันหมด คือมันดีแต่สั่งอะ แต่สองปัญหาคืออะไร สั่งโดยที่ไม่มีแพลน กับสั่งแล้วนะครับ ไม่ชัดเจน สื่อสารไม่ดี ก็ต้องขอบคุณนะ ผมเป็นคนที่ไม่ค่อยได้เคยดู Standard นะ แต่ก็มีเพื่อนหลายคนไปออกนะครับ ปุ้ยก็เป็นแฟนคลับใช่ไหม นะภรรยาผมก็เป็นแฟนคลับนะ ก็ได้เพิ่งได้ดูเมื่อเช้าเพราะภรรยาเปิดให้ดูนะ ก็ประทับใจนะ ก็เห็นนะในที่เขาเอาข่าวมารายงานเนี่ยก็มีคุณสรยุทธ์มีคุณหนุ่มกรรชัย มีอะไรด้วยไปนั่งกันนั่งกันเงี้ย คงคิดในใจนะสรยุทธ์คงคิดนะ ให้กูมานั่งหาพ่อทำไมวะ พูดอะไรก็ไม่ชัดเจน ใช่ผมไปรายงานอะไรอ่ะ ก็นี่ก็เป็นปัญหาใหญ่หนึ่งนะ อันที่สองที่ น้องเคนเขาพูดออกมาที่ผมประทับใจเนี่ย ว่าเขามีความรู้สึก ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ย รัฐบาลเนี่ยมีแต่คำว่าโทษ โทษ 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 เพราะประชาชนไม่ทำตามมาตรการ เพราะยังมีประชาชนบางคนที่ดื้ออยู่ เพราะเราสั่งไม่รู้จะสั่งยังไงแล้ว แต่แม่งก็ยังมีคนไทยที่ไม่ฟังเรา โรคมันเลยระบาด ไม่จริงครับ แน่นอนทุกสังคม มันต้องมีบางคนที่ผิดกฎบ้าง แต่จะมาโทษคนไทยทั้งหมดบอกว่าเพราะคนไทยทั้งหมดเนี่ย ไม่ทำตามกฎเนี่ยผิดเลยครับ จริงๆแล้ว โควิดที่มันดีได้ขนาดนี้วันนี้นะ ถึงมันจะเลวยังไงวันนี้นะ แต่ที่มันก่อนนี้ดีขึ้นมาเพราะอะไร เพราะคนไทยมีวินัย เพราะคนไทยใส่หน้ากาก เพราะคนไทยเจียมตัวรู้ว่าไม่ควรจะทำหรือทำอะไร แต่มันก็มีพวกที่หลุดๆอ่ะ อาทินะครับ คนในรัฐบาลท่านเองอ่ะ นะ ที่ตัดสินใจนะ ไปนั่งดูดปากกับผู้หญิงนะ นะในคริสตัลคลับในเอมเมอรัลคลับ นะเที่ยว วี ไอ พี ลูกคนรวย คือเวฟสามข่าวเนี้ยเราต้องให้ชัดเจน คนที่ไม่ฟังรัฐบาลเนี่ย ก็คือพวกที่รัฐบาลซูฮกทั้งนั้นเลย แต่สุดท้ายแล้วไอ้คนที่รัฐบาลบอกว่าไม่ฟังเนี่ย ก็คือคนของที่รัฐบาลรู้จัก เด็กไฮโซ ครอบครัวไฮโซ เที่ยวกันไม่รู้จะเที่ยวยังไง คนลำบากคือใคร คือคนธรรมดาคือคนจนคนไม่มีกินนำภาระมาให้เขา นะ คุณเป็นคนที่เปิดโอกาสเองอ่ะสั่งบอกว่าสงกรานต์นี้ใช่ไหมนิก คุณกลับบ้านกันได้ใช่ไหมคุณนู่นกันนี่กันได้ เขาก็ฟังนะอ่ะก็เมื่อคุณเปิดสงกรานต์เราก็ไปกันแล้วจะบอกว่าเราไม่ฟัง คนไทยเขาฟังจนตอนนี้นะครับ เขา หูหนวกไปหมดแล้วอ่ะหนวกด้วยไม่ใช่ว่าหูหนวกเราไม่ฟังนะหนวกด้วยการที่จุกอก ว่ามันจะสั่งกันขนาดไหนวะ คนที่ทำงานดีเรื่องโควิดเนี่ยผมขอฟันธงตรงนี้เลยนะคือคนไทย รัฐบาลต้องให้เกียรติคนไทย คนไทยครับท่านได้ทำดีแล้วครับเราผิดพลาดเราขอแก้ตัวเราขอแก้ปัญหาแต่วิธีแก้ปัญหาคืออะไรกูไม่ผิดมึงผิดหมด ไม่ได้ ไม่ได้ คือมันต้องเปลี่ยน mindset ของผู้ใหญ่ก่อนนะแต่อย่าลืมนะครับทุก หน่วยงาน ที่ท่านนายกบอกว่าตอนนี้ควบคุมโควิด ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ใช่กระทรวงสาธารณสุขแล้วนะ หน่วยงานของท่านนะมีแต่นายพลเป็นคนดูแล เวรกรรม คนที่ดูแลสบคใช่ไหม สบคเนี่ยเป็นนายพลนะ ไม่ได้เป็นหมอนะ ไม่รู้ดิเป็นหมอแบบไม่รู้ดิเช็คให้หน่อยนะ คือปัญหามันมีอยู่สองอย่างครับคือสั่งอย่างเดียว กับ โทษประชาชน มันต้องหยุดโทษกันต่อกันอ่ะผมจะไม่โทษนายกแล้วก็ได้ผมจะติผมไม่โทษ ผมจะติอย่างเดียว คุณต้องหาคนที่ดีกว่านี้มาอยู่ข้างคุณ นะคุณออกตอนนี้ไม่มีประโยชน์หรอกผมไม่เห็นด้วยกับการให้นายกออกผมพูดมาไม่รู้กี่ทีผมฟันธงแล้ว แต่ถ้ามันถึงเวลาที่ท่านหาคนเก่งกว่านี้มาร่วมอยู่ข้างท่านไม่ได้เนี่ย ท่านก็ต้องอาจจะพิจารณาหาคนที่เขาหาคนเก่งมาได้ไหม อาจจะเป็นไปได้ครับท่านว่าถึงวันนี้แล้วนะเนี่ยนี่คือถนนกรุงเทพนะครับตอนนี้นะ นี่คือกรุงเทพมหานครวันอังคารตอนเที่ยงบ่ายโมง เมืองสวรรค์ของเราเมืองทำธุรกิจของเรา เมืองที่คนต้องทำมาหากินไม่มีอะไรเลยครับไม่มีอะไรเลยครับตอนนี้ รถว่าง นะ นี่แหละครับคือผลงานของการโทษของท่านกับคำสั่งของรัฐบาลท่าน ใช้ไม่ได้ หยุดโทษ หยุดสั่งแก้ปัญหา โดยที่แก้ปัญหาง่ายมากตอนนี้หาคนรอบข้างที่เก่งกว่านี้หน่อยเปลี่ยนกองทัพครับท่าน นะ ข่าวดราม่าในประเทศไทย Food Panda ผมอด ผมไม่อยากพูดเรื่องนี้มากนะ เพราะผมไม่อยากให้กระทบกับพนักงานของ Food Panda นะ เพราะทุกคนก็ทำมาหากินนะ แต่เพราะบริษัททุกบริษัทเนี่ย ต้องเริ่มเข้าใจแล้ว ว่าลูกค้าของบริษัทเนี่ย ไม่ใช่รัฐบาล ลูกค้าของบริษัทคือประชาชน งั้นถ้าท่านจะเลียตูดใครนะ จะพูดอะไรให้คนเขาสบายใจนะ ดูแลประชาชนก่อนเน็กจะไปร้านเบเกิลอ่ะ ดูแลประชาชนก่อน อย่าเข้าข้าง หรือหาวิธีที่จะแก้ตัวให้กับรัฐบาลซะจนสุดท้ายแล้วธุรกิจคุณเนี่ยมีปัญหา เพราะประชาชนวันนี้เขาไม่โง่หรอกครับ เขามีโซเชียลมีเดีย เขาไม่จำเป็นต้องใช้สินค้าคุณก็ได้ ผมถามจริงๆอ่ะ Food Panda คนที่ตัดสินใจลงข้อมูลอย่างที่คุณลงไปนะ ธุรกิจที่คุณได้จากรัฐบาลเนี่ย แล้วคุณต้องไปอวยรัฐบาลเนี่ย ถ้าเทียบกับธุรกิจที่คุณได้จากประชาชนเนี่ยอะไรมันมากน้อยกว่ากัน บางทีนะ ไม่พูดอะไรเลยอ่ะดีกว่า แต่ในแต่ในเรื่องนี้ที่ผมอดเป็นห่วงไม่ได้นะครับ
กรุณากดปุ่มสีเขียวเพื่อรับบัตรจอดรถค่ะ
อันนี้ผม ขอกรุณาเลยนะครับ ไม่ได้หมิ่นใคร ไม่ได้ติใคร แต่อยากชี้ความจริงให้เห็นนะครับ อย่ามาฟ้องผมให้คนคิดกันเองนะครับ แต่ผมอยากให้พิจารณาอย่างหนึ่ง ที่ผมเข้าใจเนี่ยเรื่อง Food Panda เนี่ยมันมาจากการที่อาจจะนะ ผมไม่รู้ว่าจริงหรือไม่จริงนะ แต่อาจจะมีพนักงานที่ใส่ชุดแพนด้าหรือมีกล่องแพนด้าเนี่ย ไปเหมือนกับว่าทำร้ายใช่ไหมครับ รูปภาพของคนในราชวงศ์คิดดูสิครับสิบปีที่แล้ว ถ้าเกิดมีคนไปกระทำอย่างเงี้ยกับรูปของราชวงศ์อะนะ อยู่ตรงนี้ก่อน ประชาชนคงไม่มีทางเห็นด้วย กับคนที่เขาบอกว่าทำเลยนะ แต่วันนี้คนออกมา defend นะครับ คนออกมา defend พนักงานคนนี้สูงมาก แปลกดีไหมนี่เป็นการล้มเหลวของรัฐบาลนะ ที่ทำให้ประชาชนเนี่ยเอาความโมโหของตัวเองเนี่ยให้กับรัฐบาลนะ ไปสู่ third party ได้อะอันนี้ผมว่าเสื่อมมากนะ ผมไม่เคยเห็นนะครับ การที่รัฐบาลเนี่ย ดึงสถาบันข้างบนเนี่ย ลงมาให้แย่ขนาดนี้กับความรู้สึกของประชาชนเนี่ย ได้ขนาดนี้ อย่ามาพูดเรื่องอื่นเลยครับ อย่าไปอิงตัวบุคคล อย่าไปอะไร เพราะระบบกษัตริย์ก็มีดีให้กับประเทศชาติเยอะมาก แต่ลองคิดดูสิครับ ถ้ารัฐบาลไม่ห่วยแตกขนาดนี้ มีคนไทยคนไหนจะเห็นด้วยไหมกับการกระทำของ หรือการอาจจะการกระทำของคนคนนี้ นั่นผมบอกนะครับวันนี้รัฐบาลเนี่ยไม่ได้เป็นภัยกับประชาชนอย่างเดียวนะแต่เป็นภัยกับสถาบันสูงสุดของประเทศชาติเลย อันตรายมากอันนี้ผมขอเตือนจิตทุกคนครับผมไม่อยากเห็นสิ่งนี้เกิดขึ้นเลยประเทศเราเป็นประเทศที่สวรรค์นะ นะคนไทยเรา ผมอยู่มายี่สิบกว่าประเทศแล้วอะ ผมมีโอกาสพรุ่งนี้เลย นะครับแพ็คทุกอย่าง บินกลับไปอยู่ลาสเวกัส ใช้ชีวิตอย่างธรรมดา เดินเที่ยวเล่นในคาสิโน กินอาหารโดยที่ต้องไม่ใส่หน้ากาก นะพาภรรยาผม นะพาลูกๆผมไป นั่งเรือ เล่นในทะเลสาบได้ ขับรถนะครับสบายใจ นะรถสปอร์ตที่อเมริกาก็ขับมันกว่าที่เมืองไทยเพราะมันเหยียบได้แต่ผมไม่ไปครับ ผมไม่ไป เพราะผมจะยืนยันตรงนี้ครับไม่มีประเทศไหนที่ดี แล้วมีประชาชนที่มีน้ำใจเท่ากับคนไทยเลยแต่มันเสื่อมด้วย กลุ่มไม่กี่คน ที่มองไม่ออกว่าเราไม่ใช่ขี้ข้าเขา แต่เขาจะบอกทุกอย่างว่าปัญหาที่เกิดขึ้นเนี่ยเพราะเราหรือคนที่อยู่ที่ดูไบลืมไปได้แล้วคนที่อยู่ที่ดูไบเนี่ยเขาไม่ใช่ปัญหาของท่านหรอกครับปัญหาวันนี้ชัดเจนมีอยู่สามอย่างแค่นี้หนึ่ง การบริหารวัคซีน โดยที่ท่านประยุทธ์ท่านประยุทธ์ จันทร์โอชาอยากแก้ปัญหาสถานการณ์พรุ่งนี้ทันทีเลยนะ ประกาศเลย มีไฟเซอร์มาโดนา เอ็น อาร์ เอ็น เอ เอ็น อาร์ เอ ใช่ไหมอะไรพูดนะ N เลยนะ เอ็ม อาร์ เอ็น เอ มาสู่ประเทศไทยห้าสิบล้านโดสคนไทยฉีดฟรีทุกคนนะผมไม่มีใครบ่นท่านนายกต่อไปแล้ว ทำไม่ได้แค่นี้ ถ้าทำไม่ได้หาคนทำสิครับ หาคนทำสิ เห็นโฆษกรัฐบาลเพิ่งออกมาบอกว่าพร้อมที่จะสั่งแล้วอย่าพูดว่าพร้อมที่จะสั่งสิครับพูดเลยว่าสั่งได้แล้วเล่าพิสูจให้คนไทยดู อย่างไอ้ หนึ่งจุดห้า ล้านโดสที่อเมริกาเขาส่งเข้ามาให้เนี่ย นิกรู้ไหม หนึ่งจุดห้า ล้านโดสที่อเมริกาส่งเข้ามาให้เนี่ยมันอยู่ไหนอะ ไม่รู้เลยใช่ไหมปุ้ยก็ไม่รู้พี่ก็ไม่รู้ ลาวเนี่ยนะ ท่านทูตเนี่ยไปรับไฟเซอร์กับรัฐบาลลาวเลยนะ แล้วเห็นชัดเจนแล้วหนึ่งจุดไอ้กี่ล้านโดสมาประเทศลาวเนี่ย ท่านทูตได้รับจริงประเทศลาวได้รับจริง ตกลงอเมริกาโกหก ว่าจะส่งมาแล้วไม่ส่งมาหรือส่งมาแล้ว แล้วรัฐบาลไปทำอะไรกับยานี้โดยที่เราไม่รู้เรื่องเลยอันนี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ไม่ใช้ไม่ได้ต้องบอกคนไทยครับ สองที่แก้ปัญหา สำคัญมากคืออะไร ใช่ไหมครับหยุดโทษประชาชน หยุดโทษประชาชน เราไม่ได้ผิดครับ เราไม่ได้วิ่งออกไปเพื่ออยากติดโควิดไม่มีคนไทยคนไหนเลย ที่บอกว่าเฮ้ยวันนี้กูไปตายดีกว่าเน็ก มึงอยากติดโควิดไหม
ไม่อยากครับ
แล้วมึงรู้สึกไงเวลาเขาโทษพวกเราเนี่ย
ก็ ทำไมถึงต้องโทษอะครับ เรา มันต้องเป็นชีวิตประจำวันอยู่แล้วอะคนเราอะ
ฮะ
คนเรามันต้องใช้ชีวิตอะครับ มันไปโทษกันไม่ได้หรอกครับ มันต้องช่วยเหลือกันและกันครับ มัน มันต้องคอยปลอบใจกันและกันครับ ถ้าเกิดมันเกิดเหตุอะไรที่มันไม่ดี
เออปลอบใจใช่ไหม
ครับผม
นิกได้ความรู้สึกมาว่ารัฐบาลเนี่ยเขาเห็นใจหรือปลอบใจนิกอะ
ไม่ ไม่มีเลย
นิกใน
สำหรับส่วนตัวผมนะไม่มี
ในสังคมนิกเนี่ยที่เราจะเรียกว่าสังคมพนักงานน่ะใช่ไหม
ครับ
โอเคนิกนิกมีเจ้านายที่ดีมากใช่ไหม
ครับ
พูดพูดดีพูดดังๆนี้
ครับผม
ต้องขอชมตัวเองหน่อยนะครับ แต่ในสังคมรอบของนิกเนี่ย ลำบากกันแค่ไหนตอนเนี้ย
โอ้ลำบากครับลำบากมากเลย ทุกวันนี้ มีแต่คนหวาดระแวงกันว่าเอ้ยจะปิดอะไรทำอะไรจะทำอะไรจะปิดยังไง มันแบบมันระแวงไปหมดอะครับ จะอยู่ยังไงจะกินยังไง จะหาของกินจะหาของใช้ยังไงกลัวกันไปหมดทุกวันเนี้ย
แล้ว แล้ว คำว่าเยียวยาเนี่ย สามพัน บาท ห้าพัน บาท whatever เนี่ย ในสังคมที่นิกอยู่เนี่ยในสังคมเพื่อนรอบข้างนิกแล้วนะเพราะนิกก็อยู่สังคมดีนะ
ครับผม
แต่ที่ระดับล่างหน่อยเนี่ย คำว่าเยียวยาตอนนี้มีเลยไหมฟันธงเลยมีไหม
ไม่มี
ไม่มีใช่ไหม
ครับไม่มีไม่มีไม่เห็นมีนะครับสำหรับผม
แล้วป้าป้า น้านาปู่ปู่ที่เขาไม่มีกินเขาไม่มีงานทำเนี่ย เขาบ่นให้นิกฟังว่าเขาทำมาหากินกันยังไงตอนเนี้ย
โอ้น่าสงสารครับเพราะว่ามันไม่มีอะไรวันนั้นผม วันนั้นผมไป ร้านข้าว คนปั่นจักรยานมาเนี่ยมาผมเห็นเขาเขาเห็นผมยืนซื้อข้าวเขาก็มองผมก็รู้สึกแล้วแหละว่าเขาจะไม่มีกินละ ไม่มีกินไม่มีเงินกินเลย พอผมมองเขาสบตาผมผมรู้ทันทีเลยว่าเขาหิวมากเลยผมก็เลยซื้อให้ ซื้อข้าวให้แล้วก็ให้ตังค์ไปร้อยหนึ่งแล้วผมก็ไปซื้อนมกับเอ่อขนมปังให้เขาไปเพิ่มอีก แค่นั้นนะครับแต่เขาไม่มีจริงๆผมมองแววตาคนก็รู้แล้ว
อ่ะ แล้วแล้วแล้วนิกรู้สึกยังไงวะ นิกยังต้องช่วยคนเลยแต่นิกได้ความรู้สึกว่ารัฐบาลช่วยคนไหม
ถ้าที่ผมเห็นนะมันมันมันยังไม่มีอะมันยังไม่ชัดเจนนะครับมันไม่มีเลย ที่บอกช่วยนี่มัน
อ่างั้น
มันไม่มีการช่วยเหลือนะจริงๆแล้วอะ
ผมจะถามคำถามนิกกันนี้นะครับแล้วผมอยากให้คำถามเนี่ยทุกคนไปหาคำตอบให้ตัวเองนะ แล้วทำไมนิกยังอดทนอยู่ล่ะ
อ่า มันต้องอดทนนี่ครับเพราะว่า คนเรามันต้องกินต้องใช้แล้วอีกอย่างหนึ่งเราก็ต้องมีครอบครัวเรามี ภาระหน้าที่ต้องทำไงครับเราต้องเราต้อง ก็เราก็ต้องสู้อะ
ไม่ไม่แต่คำถามคือทำไมยังต้องอดทนรัฐบาลนี้อยู่ล่ะ
อ๋อหมายถึงว่าอดทนรัฐบาลใช่ไหมครับก็ จะทำยังไงได้อะครับมันคำพูดของเรามันไม่มีน้ำหนักเลยอะครับของประชาชนนะมันไม่เคยมีน้ำหนักในสายตาเขาเลย
เนี่ยนะครับคือความสำเร็จของรัฐบาลอันนี้ขอชมนะ ติมาเยอะแล้วนะขอชมรัฐบาลหน่อย เก่งมากครับ ทำให้นิกตอบได้ชัดเจนมาก และจะให้เราทำยังไงอะพี่ทอม สร้างความหมดหวังเนี่ยให้กับประชาชนเนี่ยถ้าจนคำตอบตอนนี้คืออะไรแล้วเราจะทำอะไรได้อะ เขามีปืนใช่ไหมนิก เขามีกระสุนเขามีกฎหมาย งั้นถ้าคนยังไม่รู้รัฐบาลนี้ฉลาดดีนะครับหยุดด่าว่าประยุทธ์โง่ได้แล้ว เขาฉลาดซะจน เขาจะชิบหายแค่ไหนก็ได้ให้กับประชาชนนะ แต่เขาให้ความรู้สึกที่นิกมีเนี่ยแล้วมันช่วยคนไทยหลายๆล้านคนมีนะคือว่า แล้วเราจะทำอะไรได้นั่นแหละครับคือคำตอบที่เขาต้องการ ก็คือพวกมึงทำอะไรไม่ได้ไง พวกมึงทำอะไรไม่ได้ แปลกดีไหมครับเราอยู่ประเทศที่ดีที่สุดสวรรค์ที่สุดแต่ความหวังของประชาชนตอนนี้คือต้องพึ่งพากันเอง ไม่มีเยียวยาเลย การสื่อสารของรัฐบาลเนี่ยชัดเจนไหมนิกรู้ไหมว่า plan อันหน้าของรัฐบาลคืออะไร
สำหรับผมนะครับผมผมไม่มีไม่มีเลยครับการสื่อสารนะครับมันไม่ชัดเจนอะไรเลย พูดออกมาก็คือวันหนึ่งเปลี่ยนสามรอบอะผมก็มันไม่มีความชัดเจนนะครับ นั่นน่ะตอนอย่างที่พูดไปเลยครับผมไม่มีความชัดเจนไม่มี
อันนิก และนิกนิกนิกเป็นผู้ช่วยผมเนี่ยเห็นผมไลฟ์อย่างนี้ตลอดเวลาเนี่ย
ถามใครใครก็ไม่รู้
นิกเป็นกลัวมั้งไหมว่าจะมีคนมาตีหัวเนี่ยตีหัวผมเนี่ย
ก็อย่างที่บอกอะ <laughs> ทำไงได้ครับก็คือแบบก็ก็มันก็ผมก็ต้องบอกว่ากับทุกคนไปแล้วว่าก็ต้องปล่อยให้มันเป็นไปในเมื่อทุกวันเนี้ยมันมีค่าเท่ากันเลยการตีหัวกับการที่จะติดโรคตายอดตายเนี่ยมันมีค่าเท่ากันนะไม่กลัวหรอกครับมันอยู่อยู่อย่างเงี้ย
ก็ แปลกดีไหมครับ งั้นรัฐบาลเนี่ยสำเร็จอะไรครับ สำเร็จให้คนไทยหมดหวัง สำเร็จให้คนไทยหมดหวังก็ขอชมตรงนี้นะครับ ก็ฝากรัฐบาลนะครับไม่ต้องมาแฮ็กผมหรอกผมเพียงแต่พยายามที่จะสะท้อนความรู้สึกของประชาชนให้รัฐบาลฟังนะครับมันไม่ช้าไปหรอกท่านประยุทธ์มันแก้ได้ผมบอกแล้วไง พรุ่งนี้ท่าน ไม่ต้องบอกว่ากำลังเจรจาอยู่หรอก ประกาศเลยว่ามีห้าสิบล้านโดสของไฟเซอร์โมเดอร์นา จอห์นสันแอนด์จอห์นสันเข้ามานะท่านลอยลำเลยครับ ไม่ต้องตั้งใจอย่างอื่นเลยไม่ต้องไปซื้อเรือดำน้ำ ไม่ต้องฉีดน้ำใส่คน ไม่ต้องยิงลูกกระสุนเทียมใส่คน ไม่ต้องโทษคนไทย ปัญหานี้มัน zero sum game อะครับ yes or no ถ้าท่านอ่ะให้แฟร์ผมพูดถูกไหมนิก ให้อภัยคนไทยมี ability สูงอย่างนะให้อภัยได้เยอะ เชื่อผมครับท่าน ถ้าไม่เคยฟังอะไรผมเลยนะหยุดพูดทุกอย่างหยุดแถลงข่าวหยุดทุกอย่างเลย จนกว่าวันไหนที่ท่านจะยืนบนเวทีด้วยความสง่า เราบอกว่าคนไทยครับผมได้สั่ง mRNA ใช่ไหมปุ้ย มาห้าสิบล้านโดสอย่างต่ำนะฉีดให้คนไทย ให้เสร็จภายในเดือนมกรานี้นะ ท่านอยากเป็นนายกอีก กี่ปีนะ ก็ค่อยมาพิจารณากัน แต่ถ้าท่านทำสิ่งนี้ไม่ได้นะครับไม่ต้องมาแถลงข่าว แล้วไปถามตัวเองนะครับท่าน ทำไมถึงทำไม่ได้ why why เพราะตอนนี้คนไทยเขาเริ่มถามคำถามนี้แล้วว่าทำไมลาวยังสั่งไฟเซอร์ได้เลย เพราะอะไร ก็ฝากกันนะครับ ด้วยความหวังดีด้วยความเจตนาที่ดี นะครับ ผมไม่อยากเห็นคนลำบากมากกว่านี้แล้ว ผมไม่อยากต้องซื้อถุงเก็บศพมากกว่านี้แล้วอ่ะ ขอบคุณทุกท่านที่ ผลักดัน ที่จะมาร่วม จิตใจท่านนี่บริสุทธิ์จริงๆนะครับ ก็ขอบคุณนะครับพี่องอาจนะ แดน พนักงานผมที่บริษัทผมนะครับ นะ เค ซี หลายๆคนนะ ก็ไม่กี่คนนะทีนี้บอกว่าผม ไม่อยากรับเงินใคร ไม่อยากมีดราม่า ช่วยๆกันครับ อย่างกันนิกเนี่ยเขาก็ไม่ได้เงินเดือนเยอะอะไรนะ แต่เขาก็เห็นคนข้างถนน มานั่งมองเขาสั่งอาหาร เขาก็ทนไม่ได้ใช่ไหมนิก เขาเลยต้องยินดี ซื้ออาหารให้กิน นี่คือน้ำใจของคนไทยครับ ถ้ารัฐบาลเขามีน้ำใจให้เรา เรามีน้ำใจให้กับคนอื่นดีกว่าครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ